โอเคครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับขอพูดก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการอัดครั้งที่2นะครับคลิปแรกนะครับมันไฟล์เสียเนาะต้องมาอัดใหม่นะฮะสำหรับชั้น6นะ โอเคครับมีคนถามว่าคลิป 7K1 ไปไหนนะครับผมจะบอกว่าผมทำไว้แทบหมดแล้วนะ ผมก็เลยไม่มีคอนเทนต์นี่ไงนะครับ ก็เลยต้องเป็นเกมอื่นมาแทรกนี่แหละนะครับ ซึ่งเกมอื่นมันยังมีคอนเทนต์ให้ทำไงซึ่งเกมเนี้ยผมทำหมดแล้วอ่ะมันไม่เหลืออะไรให้ทำแล้วแล้วก็เกมก็ไม่อัปเดต ผมก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ ซึ่ง ผมจะรู้อยู่แล้วนะว่าตอนนี้ชั้น7ผมผ่านไม่ได้เพราะผมเล่นมาแล้ว นะครับแต่ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะใส่คลิปที่ผมเล่นไม่ผ่านให้ดูแล้วกันนะครับซึ่งผมจะบอกว่า มันผ่านได้นะครับถ้าเกิดเรามีอลิสมิดอเวกซึ่งผมยังไม่มีนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ชั้น6ที่ผมผ่านไปก่อนกันแล้วนะ ซึ่งตอนนั้นผมใช้ทีมโคอี้นะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องใช้โคอี้ก็ได้นะ ครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มี มันไม่มีไฟฟ้ากับเพิ่มคูลดาวน์นะครับ โอเคครับ ลุยฮะ ลดเกาะไปเลยครับ เราไม่จำเป็นต้องเพิ่มคูลดาวน์นะเพราะชั้นนี้มันไม่แรงเท่าไหร่นะครับ
จะรักษาอย่างดีค่ะก๊อกก๊อก ลูกไฟวิญญาณแห่งจิ้งจอกเอ๋ย จงลอยละล่องใต้แสงจันทร์ คำสั่งของเจ้านาย
แล้วก็โต้ไปครับทำให้คูลดาวน์มาไวนะ
ชายหนุ่ม
เดี๋ยวเรารอทำอลิสเสร็จก่อนเนาะ
ชอบคุณจังเลยฉันน่ะจะปกป้องคุณเองค่ะ
ยิงไปครับ
เยะ ปังปัง
บนครับเอาเอ็กมาแล้วนะ
ตามหาความรักลุยกันเลย
ตอนนี้ชั้น3นะคียังไม่ได้ติดเลยนะ เอาเวฟไปครับ
เอาล่ะ บินไปเลยไหม
โอเคครับ300,000นะ
ชายหนุ่มสุดเท่
ยิงล่างครับ
ชอบคุณจังเลยฉันน่ะจะปกป้องคุณเองค่ะ
ทุบไปครับ เราไม่มี skill ออกพอดีนะ แต่เรามีอลิสกันนะเราจะสบายกว่านี้เยอะนะครับเพราะอลิสจะมีลด cooldown แล้วก็ยังมี buff จุดอ่อนด้วยนะครับ
ช่วยฉันที
สบายกว่านี้เยอะนะครับ ถ้ามีแล้วนะ ต้องบอกว่าถ้าทำมิดอเวกแล้วสิเนาะ
หาความรักลุยกันเลย
เอาไว้ก่อนครับ โอเคดีนะยังทันนะครับ ต้องยิงก่อนนะอันนี้เดี๋ยวบัฟมันยังไม่หมดเนาะ
ชายหนุ่มสุดเท่
เดี๋ยวลดเกาะเลยครับ ก่อนที่จะไม่ลดนะ
จะปกป้องคุณเองค่ะ
โอเคครับลดเกาะไปครับ
ลูกไฟวิญญาณแห่งจิ้งจอกเอ๋ย จงลอยละล่องใต้แสง
เราต้องทำยูริให้กว่านี้ด้วยนะ เราต้องมีเกาะ PVE ให้ครบก่อนนะครับ แล้วน่าจะยืนได้ในชั้น7สบายๆนะ
คำสั่งของเจ้านาย
แล้วเขาอยู่ที่ตายเพราะว่าไม่อึดพอนะ
ชายหนุ่มสุดเท่ ชอบคุณจังเลย ฉันน่ะจะปกป้องคุณเอง
ยิงเลยครับ แต่อยู่ดีก็ตายแล้วแต่เดี๋ยวรถเกาะแล้วก็คงปล่อยตายได้เลยนะ
จดหมายนะฉันจะรักษา
โต้ไปครับ ไม่ใช่โต้ติด speed นะ ตีติด speed
บินไปเลยไหม
เดี๋ยวถ้าเกิดเรามี
จดหมาย
อาริบัฟจุดอ่อนเนี้ยจะแรงกว่านี้เยอะนะครับ กดลด damage มาหน่อยก็ได้ครับ ไม่มีอะไรจะออกพอดีเนาะ
โชติช่วง ดังดวงจันทรา ในค่ำคืนสีน้ำเงิน คำสั่งของเจ้านาย
เดี๋ยวจะแสนนะเหลือไม่เยอะแล้วนะ เรียบร้อยครับ ไม่อึดพอนะเลยตายง่ายหน่อยครับ
หนุ่มสุดเท่ ชอบคุณจังเลย ฉันน่ะจะปกป้อง
ยิงไหมครับช็อตนี้ โหติดบล็อกนะ ซีไม่ต่อนะนี่โต้ผมก็ใส่โต้สองอันแล้วนะ เหมือนต้องใส่เกมโต้เพิ่มด้วยนะ อันนี้ สอง skill นี้น่าจะตายนะครับ
ตามหาความรักลุยกันเลย
80,000นะ ชั้นนี้มันยังไม่ค่อยแรงครับ ชั้น7นี้ damage เขาค่อนข้างเยอะแรงเลยน่าจะชั้นหลังนะครับ
จะปกป้องคุณเองค่ะ
โอเคครับ จบครับ อันนี้นะ เอาเวฟไปครับ
บินไปเลยไหม รู้สึกดีจัง วันนี้ก็สู้สุดตัวไปเลย
เรียบร้อยครับ ชั้น7ยังผ่านไม่ได้นะผมต้องไปทำอลิสก่อนนะครับแล้วผมจะขึ้นคลิปให้นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับเดี๋ยวขอไปดูชั้น7ที่ผมอัดไว้เนาะ ก็คนที่บอกมาว่าขอคลิปอีกเคสหนึ่งนะครับ คุณอยากได้คลิปอะไรหรือเปล่า เพราะว่าในช่องผมทำครบค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ถ้าเกิดหาคลิปไม่เจอนะครับ ลองเลื่อนลงไปดูนะครับ เพราะคลิปช่องผมเนี่ย เกมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะ เมื่อกี้มันเลย cooldown ไม่ทันนะครับ
หมุนติ้วติ้ว
ทำโต้ให้สูงๆกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็รอครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะ
ลูกไฟวิญญาณแห่งจิ้งจอกเอ๋ย จงลอยละล่องใต้แสงจันทร์ จิ้งจอกเก้าหางช่วยฉันที
อันนี้เราก็ยิงไปเลยนะ
ชายหนุ่มสุดเท่
ยิงยาวๆไปเลยก็ได้ครับ
ฉันน่ะจะปกป้องคุณเองค่ะ
เดี๋ยวเราเพิ่ม cooldown ก่อนนะครับ cooldown มาแล้วเรารีบกดเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวพลาดนะ
ขยะน่ะต้องจัดการให้เรียบ
เดี๋ยวจะ buff ยูรี่ก่อนนะครับ
เจ้านายแกออกคำสั่งแล้ว ฉีกให้เป็นชิ้นๆเลย
โอเคแล้ว buff ตีธาตุเรียบร้อยนะ
ของเจ้านาย
แล้วก็รีบทำ damage เลยนะครับ อันนี้นะ ก่อนที่ buff จะหมดเพราะเราไม่มีแหวนนะ
บินไปเลยไหม ระเบิดตุ้มเลย
โอเคครับ 500,000 ครับ
จดหมายนะฉันจะรักษาอย่างดีค่ะ
นี่จะตีได้2 ล้านนะครับ โอเคครับ เพิ่ม cooldown ครับ
หาความรักลุยกันเลย หมุนติ้วติ้ว
ถ้าคุณเอาต่อครับมันก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ซึ่งถ้าเกิดเรามีของเนี่ยเราไม่ต้องเป็นต้องใช้โคอี้กันได้นะ ทำให้แบบถ้าตัวอึดพอนะ
เท่ชอบคุณจังเลยฉันน่ะจะปกป้องคุณเองค่ะ จดหมายน่ะฉันจะรักษา
กดลด damage ไปครับ
โชติช่วง ดังดวงจันทรา ในค่ำคืนสีน้ำเงิน
โอเคครับตอนนี้เราก็รอ skill นะ
หมุนติ้วติ้ว
ก็ cooldown ไปครับ
ยัง
มันจะกลับไปทุบที่ซีกนะถ้าเกิดเรามีอลิสจะดีกว่านะครับตามที่บอกไป เพราะ passive อลิสนะครับเวลาตีหรือโดนตีเนี่ยมันจะได้ลด cooldown 5 วินะฮะ ซึ่ง แล้วมันมี buff จุดอ่อนให้ด้วยนะมันจะดีกว่าซีกอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีอลิสก็ใช้อลิสไปเลยนะครับ ค่อนข้างดีกว่านะครับซึ่งชั้น8เราได้ใช้อลิสแน่ๆเดี๋ยวผมจะต้องไปพักฟาร์มแล้วก็ไปทำมาก่อนนะครับ เอาเวฟไปครับ
บินไปเลยไหม ระเบิดต้มเลย
ติดบล็อกด้วยนะอันนี้ เพิ่ม cooldown ครับ
หมุนติ้วติ้ว
แล้วก็วน loop นะอันนี้
ยัง ลูกไฟวิญญาณแห่งจิ้งจอกเอ๋ย จงลอยละล่องใต้แสงจันทร์ ชายหนุ่ม
เมย์ครับแล้วก็อลิสเนี่ยมันมีเป็น SPA ได้นะ เวลาทุบ SPA เนี่ยมันจะได้เด้งเลือด 5,000 เลยนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีมากนะฮะและสามารถเอาไปตีวัวได้ด้วยวัวมันกันกายภาพก็จริงแต่ว่า มันเป็น passive ที่ว่าแบบไม่ใช่ passive สิ SPA ที่ว่ามันเป็น fix เลยว่าทุบมันได้ 5,000 แน่ๆนะ
จดหมายนะฉันจะรักษาอย่างดีค่ะ
ไปกด skill ซีเพื่อซีเด้งเลือดบ้างก็ได้นะเพราะ skill ยังไม่มาพอดีนะครับ เพิ่ม cooldown ไปครับ
หมุนติ้วติ้ว
โอเคครับทุบไปครับ เพื่อให้ซิกเด้งเลือดขึ้นมานะ เด้งๆขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ turn หลังเนี่ยมันจะทุบค่อนข้างแรงแล้วนะ
ชายหนุ่มสุดเท่
เราต้องเลี้ยงเลือดดีๆนะครับ
ฉันน่ะจะปกป้องคุณเองค่ะ ตามหาความลับลุยกันเลย
ไปครับ ผมคาดว่าเดี๋ยวต้องกดอันนี้แล้วเดี๋ยวหลังๆเดี๋ยวซิกจะยืนไม่ไหวนะครับ เพราะมันทุบหลายพันแล้วฮะรอบนี้นะ
เอาล่ะ บินไปเลยไหม
อย่าบล็อกนะครับ อันนี้ โอเคเหลือ3 ล้านละ อุ้ยผมลืมดู cooldown เรียบร้อยครับ
ไปซะ
เราน่าจะยังไม่ไหวนะ เพราะดูจากการแล้ว damage เรายังขาดอยู่นะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ลงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าดูจากแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราเลี้ยง cooldown ไว้นี่เราก็ตายนะฮะ โอเคครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ